ครับสวัสดี FC สู่สุขคนครับมือหลอดมาสรุปผลบั้งไฟบ้านนาเยียนะครับ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บั้งที่หนึ่งน้องผ้าโชคนะครับ แปดสิบ สิบวิได้หนึ่งร้อยหกสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สองซุปเปอร์เฮงแปดแปดนะครับ ยี่สิบ ห้าสิบได้สองร้อยยี่สิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สามสีสุธรรมทั่วนะครับ สิบ สามสิบได้สามร้อยพอดีไม่ผ่านนะครับบั้งที่สี่เทพกะทิบวกสมคิดกันเบาะนะครับ สามสิบ หกสิบได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามคะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ห้าไทยโลเงินนะครับ แปดสิบ สิบวิได้หนึ่งร้อยสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่หกกล่องฟ้านะครับ สามสิบ เจ็ดสิบได้สามร้อยสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่เจ็ดนครฟ้าหวนนะครับ ยี่สิบ ห้าสิบได้สองร้อยยี่สิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่แปดดงบังยุคใหม่นะครับ สี่สิบ เจ็ดสิบได้สามสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่เก้านะครับชัยจราจร เก้าสิบ ยี่สิบได้สี่ร้อยห้าสิบสามคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่สิบสนามไก่ชนนะครับหนึ่งนะครับ อ่า สิบ สามสิบได้สามร้อยเก้าสิบห้าคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สิบเอ็ดอบเจริญนะครับ ยี่สิบ ห้าสิบได้สี่ร้อยยี่สิบคะแนนผ่านนะครับ บั้งที่สิบสองเทพจีตนนะครับ สิบ ห้าสิบได้สามร้อยเก้าสิบห้าคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สิบสามนะครับจันดีเบิกฟ้านะครับ สี่สิบ เจ็ดสิบได้สามร้อยสามสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับไฟขึ้นไปดีๆแล้วก็ไปเติร์ดนะครับลงมาบ่งามเลยแพ้สิบวินะครับบั้งที่สิบสี่ พรเจริญนะครับ อ่า พรเจริญแปดแปดนะครับ ยี่สิบห้า ห้าสิบห้าได้สองร้อยยี่สิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบห้านะครับแอดเทวดานะครับ แปดสิบห้า ยี่สิบห้า ไฟก็ขึ้นงามเทียงทีรีเลยนะครับแต่ก็ลงงามอยู่นะครับแต่เห็นตัวใหญ่ก่อนนะได้สามร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบหกบ้านสวนจิรายุนะครับ สามสิบ หกสิบได้สี่ร้อยยี่สิบห้าคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สิบเจ็ดนะครับสอพรพิมลนะครับ ยี่สิบ ห้าสิบได้สามร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สิบแปดนะครับซอแท็กเตอร์ สิบ สี่สิบได้สามร้อยห้าสิบคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สิบเก้าจอเจริญสุข สามสิบ หกสิบห้าได้สี่ร้อยสิบห้าคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ แล้วหลังจากนั้นหลอดก็กลับบ้านนะครับผมมาเพราะว่าสุดแล้วสุดตั้งแต่แปดบั้งแรกนะครับผม <laughs> แล้วก็บั้งที่ยี่สิบนะครับพนหกตาโต สามสิบ เจ็ดสิบได้สองร้อยห้าสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบเอ็ดนะครับพงจะเลื่อนยี่สิบห้า หกสิบได้สามร้อยหกสิบคะแนนเจ้านะครับบั้งที่ยี่สิบสองครับซีกาตองนะครับ ยี่สิบ สี่สิบได้สามร้อยพอดีไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบสามนะครับแกทองคำนะครับ สิบ สี่สิบได้สองร้อยเก้าสิบคะแนน ไม่ผ่านนะครับโอ้โหมือนี้นะครับกระจังบักสั่งนะครับเพราะว่าแปดบั้งแรกแพ้เบิดเลยนะครับเบิดลูกนะครับมาผ่านสี่บั้งรวดนะครับแล้วก็มาตายสามบั้งรวดแล้วก็มาผ่านสี่บั้งรวดนะครับแล้วก็มาตายอีก สามบังนะครับเจ้าบังหนึ่งโอ้ยจังบักสามขายเป็ดนะครับผม บ่เคยมานนะครับบันนาเยียนะครับลาบเป็นลาบนะครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงนะครับ แล้วก็ลุงหลอดก็บ่สบายนะครับไอบ่หยุดเลยก็เลยได้กลับบ้านก่อนนะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ